โอ้โหหนึ่งวันหนักกว่าเดิมอีก น้องเอ้ยกูว่าเจ๊งแล้วแหละ โอ้ไปอีกแล้วคิดอีกสามวันนะฮะสวัสดีชาว Point Blank ทุกคนนะครับผมคลิปนี้ผมก็จะมาเปิดกล่องนะครับชื่อว่ากล่อง Platinum นั่นเองนะครับ Platinum วี ไอ นั่นเองนะครับกล่องนี้นะครับราคามันจะแพงมากนะครับแต่คือแพงแล้วผมไม่รู้ว่าจะคุ้มหรือเปล่านะครับในการเปิดของผมนั่นเองนะฮะอ่ะเดี๋ยวจะบอยพาไปดูแบบราคากล่องกันก่อนอ่ะนี่คือปล่องที่มันราคา หนึ่งพัน บาทนะครับก็คือหนึ่งไม่ใช่ หนึ่งพัน บาท หนึ่งพัน แคทนะฮะแล้วก็คือสิบ บาทนั่นเองอันนี้กล่องละสามสิบ บาทนะเกือบสามสิบนั่นแหละนะฮะประมาณ สองพันเก้าร้อย นะครับอ่ะเรามาดูแบบว่ากล่องกันก่อนนะฮะว่า กล่องที่ผมซื้อมานะครับก็ประมาณสิบสี่กล่องนะครับรหัสนี้ไม่ใช่รหัสผมนะครับน้องก็เติมไปสี่ร้อยนะฮะเติมเข้ารหัสตัวเองนี่แหละให้ผมซื้อกล่องเองนะครับก็ประมาณสี่ร้อยสิบ สี่หมื่นแคทนะครับผมก็ซื้อมาสิบสี่กล่องนะครับเหลืออยู่ประมาณหกร้อยแคทนั่นเองนะครับ โอ้ยมาผมมาลองดูข้างในกันก่อนเอ้ยข้างนี้ไงก็คือโอกาสจะได้เก้าสิบวันเยอะกว่านะเพราะว่าเราคือกล่องมันแพงไงโอกาสได้เก้าสิบวันเยอะผมก็เลยซื้อกล่องนี้เลยมาเรามาเริ่มเปิดกันเลยนะฮะว่ากล่องแรกเราจะได้หรือเปล่าไอ้สามสิบไอ้เก้าสิบวันของเราเนี่ยปุ๊บโอ้อักสามวันนะฮะอักกุดจ็อบนั่นเองนะฮะได้สามวันแล้วผมอยากจะได้เก้าสิบวันแบบมันมีสามสิบวันว่ามันหรือมันมีได้แค่ อ่าเก้าสิบวันถ้าได้ของดีเดี๋ยวดูปุ๊บ โอ้โหอะไรเนี่ยอัก เอ สาม เจ็ดวันนะเปิดข้ามไปแล้วกันนะครับ อือหือนี่หนักเลยเนี่ยอะไรเนี่ยอัก นะอัก เอ สามนะเลดวูดผมไม่รู้ว่าเป็นยังไงนะ <laughs> อ่ะดูดิคลิกอึ๊บอือหือโอ้อันนี้จะเป็น sniper นะครับได้มาสามวันนะฮะแล้วก็ซีรีส์เลดวูดผมไม่รู้นะผมไม่เคยเล่นนะอาจจะเคยเอามาขายแล้วแหละนะลองดูดิ อีกกล่องเป็นไง กล่องแพงในสามสิบบาทเลยโอ้โหหนึ่งวันอะไรจะยากเย็นขนาดนี้วะเดี๋ยวผ่านไปแล้วกันเร็วๆเลยโอ้โหอันนี้มาอีกแล้วสามวันอะไรวะ อือหือหนักเลยแต่ละอย่างนะฮะสามวันสองวันมึงมีสักเก้าสิบวันมั้ยเนี่ยโอ้โหคิดอีกแล้วจ้า ทำไมมันได้ต่อเนื่องอย่างเงี้ยฮะคิดซุปเปอร์วีนะฮะได้แค่สามวันเองนะครับโอ้โหหนึ่งวันหนักกว่าเดิมอีกน้องเอ้ยกูว่าเจ๊งแล้วแหละโอ้ไปอีกแล้วคิดอีกสามวันนะฮะเออผมว่าคลิปนี้น่าจะเจ๊งนะฮะดูจากลักษณะโอ้โหไปอีกแล้วนะฮะ พี่น้องพี่พี่บอกว่าน่าจะเจ๊งนะเหลือกล่องไม่กี่กล่องหนักกว่าเดิมอีกหนึ่งวันเฮ้ยสามเฮ้ยไม่ใช่สิบสามเก้าสิบวันไม่ออกเลยเหรอวะ เอาอีกอืมอีกที่โอ้โหหมดแล้วนะฮะเหลือกล่องสุดท้ายแล้วนะครับผมเจ๊งแน่นอนนะฮะท่านผู้ชมอ่ะกล่องนี้ลุ้นกันว่าจะได้เก้าสิบวันหรือเปล่าเก้าสิบวันหรือเปล่าปุ๊บโอ้เรียบร้อยนะฮะคิดซุปเปอร์วีสามวัน หมดนะฮะผมสิบสี่กล่องกับเงินสี่ร้อยบาทนะครับสิ่งที่ได้มานี่คุ้มค่ามากจริงๆกล่องนี้ไม่ต้องไปซื้อมาฮะผมว่าผมบอกเลยไม่คุ้มนะฮะมันอาจจะคุ้มสำหรับคนอื่นนะสำหรับผมไม่คุ้มอ่ะเดี๋ยวพาไปดูปืนว่าได้ปืนอะไรที่เยอะๆนะฮะอันนี้ไออักที่ว่าผมว่าเปิดได้อักเยอะนะอันนี้ได้แค่นี้เองเหรอสามสิบสามวัน เดี๋ยวไปลองเลื่อนหาดูปืนอื่นนะคิดคิดคิด อ่ะคิดที่ว่าได้มาบ่อยมากเหมือนกันนะฮะไหนดูดิมากี่วันวะ โอ้ปืนน้องมันโคตรเยอะเลยนะฮะนะดูเดือนเนี่ยคิดอ่ะเจอแล้วเจอแล้วเนี่ยอ่าเนี่ยผมยี่สิบแปดวันนะครับก็อาจจะมีอันเก่าเหลือหรือเปล่านะทำไมมันเหลือเยอะมันได้เยอะจังวะอ่ะก็ประมาณนี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ คลิปจบแล้วนะครับถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับที่สำคัญเลยนะครับผมก็ฝากกดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมขอบคุณมากๆครับผมพอกดติดตามเสร็จนะครับเดี๋ยวจะมีรูปกระดิ่งตรงนี้นะฮะก็กดรูปกระดิ่งด้วยนะครับจะได้อัปเดตข้อมูลต่างๆที่ผมเพิ่งอัพลงนะครับอยากจะรู้ข้อมูลเพิ่มเติมนะครับให้เลื่อนลงไปที่ข้างล่างนะแล้วก็กดแสดงเพิ่มเติมเข้าไปนะครับก็จะมีชื่อเพลง intro ช่องทางการติดตามนะครับไม่ว่าจะเป็นโปรแกรมตัดต่อหรือโปรแกรมอัดนะครับมีให้หมดนะครับรายละเอียดข้างล่างคลิปนะครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายครับ